ครับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและผู้ที่คลั่งไคล้การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่วงของ Crypto Today วันนี้เราเปิดขึ้นมาด้วยดัชนีความโลภและความหวาดกลัวในตลาด Fear and Greed Index อยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี้ เราสังเกตเห็นได้ถึงการถูกเทขายอย่างฉับพลันของตลาด cryptocurrency ทั่วโลก โดยเหตุผลดังกล่าวได้เกิดขึ้นทันที หลังจากที่มีข่าวลือเกี่ยวกับการเลื่อนการอนุมัติ spot Bitcoin อี ที เอฟ โดยผลกระทบดังกล่าวได้ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่สายฟิวเจอร์ได้ล้มหายไปถึง หนึ่งจุดแปด แสนรายการโดยการล้างพอร์ตถึง สองจุดสอง หมื่นล้านบาท หรือคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นฝั่ง long หลังจากบิตคอยน์ดิ่งแบบฉับพลันลงมาสู่พื้นที่ สี่หมื่นสองพัน ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วงเช้าของวันนี้เรายังคงเห็นมูลค่าของตลาดสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลกมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ โดยการเปลี่ยนแปลงได้ติดลบลงไป สี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และ หนึ่งร้อยจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ของการเปลี่ยนแปลงเมื่อ หนึ่ง ปีที่แล้ว ณ วันนี้มูลค่าของ Bitcoin อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบแปด พันล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็น สี่สิบแปดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันมูลค่าของ Stablecoin อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ และมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดคริปโตรวมทั่วโลกโดยตัวเลขการนับถอยหลัง Bitcoin Countdown ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยรางวัลบล็อกของ Bitcoin จะลดลงจาก หกจุดสองห้า เหลือแค่เพียง สามจุดหนึ่งสองห้า เหรียญตามปกติ โดยจำนวนบล็อกปัจจุบันอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบสี่ บล็อก ส่วนจำนวนบล็อกก่อน halving อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหก บล็อก ราคาของ Bitcoin ในปัจจุบันมีการซื้อขายแลกกันอยู่แลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบหก บาทไทย เรายังคงเหลือเวลาอีก หนึ่งร้อยเก้า วันก่อนวัน halving ของ Bitcoin ที่จะมีทุกๆ สี่ ปี โดยวันนี้อัตราการ burn rate ของโทเค็น Terra Luna Classic LUNC จากเว็บไซต์ LUNC Burn นั้นล่าสุดวันนี้ได้มีการเผาผลาญโทเค็น LUNC ไปแล้วกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเก้า จากอุปทานหมุนเวียนทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ ห้าล้านล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยสิบสี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสาม โทเค็น โดยอุปทานทั้งหมดของ LUNC นั้นอยู่ที่ หกล้านล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดล้านเก้าแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปด โทเค็น ปริมาณการตลาดของ LUNC ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่งสามแปด ยู เอส ดอลลาร์ โดยตัวเลขล่าสุดจากทางเว็บไซต์ชิบะเบิร์นอัตราการเผาไหม้ของโทเค็นชิบะวันนี้ได้ติดลบลงไป เก้าสิบแปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาโดยมีจำนวนโทเค็นชิบะอินุอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โทเค็นชิบะที่ถูกเผาทำลายโดยอุปทานสูงสุดของโทเค็นชิบะอินุนั้นอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านล้านเก้าแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบแปดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า โทเค็นโดยอุปทาน ที่ยังคงหมุนเวียนของชิบะอินุนั้นอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านล้าน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบเจ็ด โทเค็นชิบะ โดยการเดิมพันของชิบะอินุนั้นอยู่ที่ แปด ล้านล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสามล้านสองแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า โทเค็นชิบะ เรามาดูในฝั่งของทิศทางราคาของเหรียญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC กันดูบ้างนะครับ ล่าสุดวันนี้ราคาของ LUNC มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งแปดแปด มีศูนย์นำหน้าอยู่ สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเราได้กลับเข้าสู่โซนสีแดง บ่งบอกว่าเหรียญนั้นอยู่ในเทรนขาลงในฝั่งของสัญญาณตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้นของ Signal Line และยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับของค่าเฉลี่ยศูนย์ โดยเรายังคงมองเห็นวอลลุ่มการซื้อขายของตัว LUNC นั้นยังคงถูกเทขายมากกว่าเมื่อวานนี้ โดยเรายังคงมองว่าระดับแนวรับที่สำคัญ หากเหรียญร่วงลงมานั้นอยู่ที่ระดับราคา หนึ่งศูนย์ศูนย์ หากเหรียญพุ่งขึ้นไปได้นั้นต้องเผชิญกับแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ เรามาดูในฝั่งทิศทางราคาของเหรียญโทเค็นชิบะอินุกันดูบ้างนะครับ ล่าสุดวันนี้ชิบะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ เก้าหกสาม มีศูนย์นำหน้าอยู่ ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ชิบะมีการซื้อขายกันบวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเราอยู่ในโซนสีเหลือง บ่งบอกนักลงทุนหรือเตือนนักลงทุนถึงการเปลี่ยนเทรนในราคาของสินทรัพย์ หรือชิบะอินุนั้นอาจจะมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาลงได้หลังจากที่ชิบะได้กลับเข้าสู่เทรนขาขึ้นมาในช่วงของระยะหลายเดือนที่ผ่านมา โดยล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณทางเทคนิคที่สำคัญอย่างตัวชี้วัด เอ็ม เอ ซี ดี เองยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line ซึ่งบ่งบอกว่า ชิบะนั้นมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อในฝั่งของตัวชี้วัดทางวอลลุ่มของ เอ็ม เอ ซี ดี แรงขายยังคงมีมากกว่าวันก่อนหน้า โดยเรายังคงมองว่าระดับแนวรับที่สำคัญ หากชิบะร่วงหล่นลงมาได้จริงนั้นอยู่ที่ระดับราคา แปดเจ็ดสี่ มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์และระดับแนวต้านที่สำคัญหากเหรียญพุ่งขึ้นไปได้นั้น ต้องเผชิญอยู่ที่ระดับราคา หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหก มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัว ต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหน หรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม เกี่ยวกับทิศทางราคาของโทเค็นชิบะอินุและเหรียญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ